หญิงชรา อาศัยอยู่กับลูกชายเพียงลำพังในบ้านเล็กๆแถบชานเมือง ร่างกายของแม่เริ่มทรุดโทรมตามกาลเวลา ทำอะไรไม่ได้เหมือนแต่ก่อน วันแล้ววันเล่าลูกชายรู้สึกว่าแม่กลายเป็นภาระ ความเบื่อหน่ายและความรำคาญค่อยๆกัดกินหัวใจของเขา จนวันหนึ่งความคิดชั่วร้ายก็ผุดขึ้น เขาจะพาแม่ไปทิ้งในป่าลึก รุ่งเช้าวันต่อมาลูกชายอุ้มร่างซูบผอมของแม่มุ่งหน้าสู่ป่าทึบที่ห่างออกไป เมื่อถึงที่หมายเขาแบกแม่เดินลึกเข้าไปในป่า ตลอดทางแม่ไม่พูดจาไม่ต่อว่า ไม่แสดงความโกรธมีเพียงการหักกิ่งไม้ เล็กๆทิ้งไว้ตามทางทีละกิ่งทีละกิ่ง เมื่อถึงใจกลางป่าลูกชายวางร่างแม่ลงที่โคนไม้ใหญ่ แล้วหันหลังจากไปทันใดนั้นเสียงแผ่วเบาของแม่ดังขึ้น เดินตามกิ่งไม้ที่แม่หักไว้นะลูกจะได้ไม่หลงทาง คำพูดของแม่ราวกับมีดแทงใจลูกชายยืนนิ่งงันน้ำตาไหลอาบแก้ม เขานึกถึงวันวานยามที่แม่คอยอุ้มชูเมื่อเขาล้มคอยดูแลยามเจ็บป่วย แม่ที่ไม่เคยทิ้งเขาเลยแต่เขากลับตอบแทนด้วยการทอดทิ้ง ลูกชายวิ่งกลับไปหาแม่คุกเข่าลงกอดร่างอันอ่อนแรง ลูกชายอุ้มแม่กลับบ้านด้วยสำนึกใหม่ว่าแม่ไม่ใช่ภาระ แต่คือพรอันล้ำค่าที่มีชีวิตและความรักของแม่นั้น ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีวันหมดอายุ